สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของชาวธนูลัคนาธนูกันก่อนนะครับ จะมีดาวในการยกย้ายราศีหนึ่งดวงก็คือดาวอาทิตย์เพียงดวงเดียวนะครับ สามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปเป็นภพเรือนอลินะครับ อยู่ในตำแหน่งอลิก็อาจจะทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะการแบบบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อให้ไปถึงณจุด ความสำเร็จปลายทางที่ดีนะครับ อิทธิพลของดาวประจำตัวตกในภพเรือนอลิเนี่ยมันก็มีสิ่งที่อาจจะต้องแก้ไขปรับปรุงไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อน ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับหมายถึงดาวแห่งความรอบคอบ หมายถึงดาวแห่งการพิเคราะห์พิจารณาใช้เหตุใช้ผลอะไรประมาณเนี่ยเมื่อเวลาโคจรไปตกในเรือนอลิเนี่ยอาจจะทำให้ชาวธนูอาจจะต้องพยายาม follow ตาม หลักปฏิบัติข้อบังคับอะไรเงี้ยให้มันดูแบบกระชับและแน่นหนามากขึ้น อาจจะทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นรู้สึกอึดอัดนิดหนึ่งนะครับ ที่ต้องทำตามกฎตามระเบียบตามข้อบังคับอะไรหลายๆอย่างเนาะแต่มันก็จะดีตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนอริคุณสามารถที่จะปรับและแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น อะไรที่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้คุณก็จะค่อยๆแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูและดาวอังคารด้วย อาจจะทำให้ชาวลัคนาธนูมีความรู้สึกอึดอัดใจบ้างอย่างที่บอกไป ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าตรงอย่าเถนตรงเกินไป อย่าแบบซีเรียสจริงจังเกินไป ให้เราทำตามบทบาทหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ทีนี้เราไปตามกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงิน อิทธิพลการเงินของคุณคือราศีมังกร ของด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดได้เดินโคจรขึ้นไปนะครับ เป็นภพที่สามของลัคนาเขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้าลัคนา เป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์นั้นได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมนระเอกเกณฑ์นะครับ จึงทำให้ชาวธนูนั้นมีโอกาสจะมีลาภผลการเงินนะครับ หรือว่ารายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำ บางคนเนี่ยอาจจะสามารถตั้งตั้งสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ หรือว่ามีการ เขาเรียกว่าเหมือนกับมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินที่ดีดาว เสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับใช้ความขันตินะครับหรือความอดทนการบากบั่นเพื่อที่จะมีความสำเร็จได้เนาะมันก็อาจจะทำให้ชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนั้นมีโอกาสที่จะมีความบุกบาฝ่าฟันทำให้มีอะไรดีๆทำให้การเงินของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทำให้การเงินนั้นเกิดความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงที่ดีแล้วก็มีหลักทรัพย์นะครับบางคนอาจจะเป็นแบบเงินก้อนใหญ่อาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะครับอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเคยเป็นเกษตรเก่าอยู่ที่ราศีกุมด้วยดังนั้นเนี่ยเทียบเท่ากับดาว เสาร์เนี่ยเป็นเกษตรบดีในเรือนการเงินเลยนะก็แสดงว่าการเงินค่อนข้างดูดีมีอนาคตนะครับแล้วก็อาจจะดูมีโอกาสจะสร้างรายได้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำที่ดีขึ้นนะครับความซีเรียสจริงจังต่างๆก็จะค่อยๆหมดไปอีกนัยยะสำคัญหนึ่งมีดาวเกตสุริยาตโคจรมาทับกับเรือนการเงินทำให้ชาวธนูลัคนาธนูอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการหมุนเงินนะครับทำให้การเงินนั้นสะพัดนะแล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาดีแต่ว่ารายจ่ายก็จะเยอะตามตัวไปด้วยนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะต้อง balance สมดุลบริหารจัดการนิดนึงแต่ยังไงก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วก็อาจจะมีความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของดาว ราหูโคจรอยู่ในเรือนพันธุนิดนึง การที่ดาวราหูเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุอาจจะทำให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหากับในเรื่องของคนทางบ้านเล็กน้อยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่อาจจะมีโอกาสของการที่ไม่อยู่ติดบ้านแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การใช้อารมณ์คำพูดต่างๆกับคนในบ้านในครอบครัวบ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือบางคนอาจจะต้อง แตกแยกย้ายกันนะครับจากบ้านไปทำงานกันคนละถิ่นคนละที่อะไรประมาณนี้ครับเพราะอยู่บ้านไม่ได้นะบ้านแตกคำว่าบ้านแตกไม่ได้แปลว่าเหมือนกับว่าเราจะต้องทะเลาะกันแต่หมายความว่าบ้านแตกเพราะว่าต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองเช่นคุณมีพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมครับอาจจะมีพ่อกับแม่อยู่บ้านนอกนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่อ่าพี่น้อง นะครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยพากันแบบแตกกันออกไปเป็นครอบครัวพากันแตกออกไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรประมาณนี้เลยบ้านก็เลยไม่สมบูรณ์แบบเป็นบ้านเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้อันนี้คือยกตัวอย่างนี่คือคำว่าบ้านแตกไม่ได้แปลว่าแบบทะเลาะกันจนบ้านแตกขนาดนั้นมันก็มีบ้างแต่ว่าน้อยส่วนมากจะบ้านแตกในลักษณะที่ว่าไม่ไม่มีคนอยู่บ้านนะครับแล้วก็อาจจะต้องกระจัดกระจายนะครับไปอยู่กันต่างถิ่นต่างแดนอะไรเงี้ยมากกว่าประมาณนั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นประมาณนี้ต่อไปนะครับเราไปดูในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวธนูคือราศีกันครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปตกในภพเรือนมรณะนะครับก็อยู่ในตำแหน่งนี้ อีกสักประมาณหนึ่งเลย แต่ก็ก็ทั้งเดือนครึ่งหลังของเดือนกรกฎานะครับ การงานตกในภพเรือนอริเนี่ยอาจจะมรณะนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน หรือบางคนอาจจะต้องไปเดินทางนะครับ ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือว่าอาจจะมี connection ต่างๆกับชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ก็โอกาสของความสำเร็จก็มีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ตอนแรกเนี่ยมันก็อาจจะได้ในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศอะไรต่างๆ แล้วทำให้เราต้องขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรแบบนี้เพื่อที่จะต้องไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโยกกับดาว พุธด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใช้สติกับการคิดการตัดสินใจ อาจจะแก้ไขปัญหาแล้วก็จบปัญหาคลี่คลาย และอาจจะมีโอกาสของการมีอนาคตที่ดีในอนาคตข้างหน้า ดาวพุธจะย้ายนะครับลงมาในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปในเรือนสุภะความสำเร็จนะครับ ก็กำลังจะบังเกิดกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธนูนะครับ ก็คือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่นะ ก็ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะเช่นกัน แปลว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างเยอะเนาะ มีแรงดึงดูด มี passion มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเราอาจจะดูมีเสน่หาต่อกันค่อนข้างเยอะ แล้วอาทิตย์เนี่ยก็จะโคจรมาร่วมนะครับในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะ ก็จะเป็นอาทิตย์พุธศุกร์นะครับ โคจรร่วมกันทำให้ ชาวธนูลัคนาธนูมีการติดต่อการสื่อสารมีการเดินทางนะครับ หรือว่ามีอะไรที่อาจจะทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นมีความรักความสัมพันธ์นั้นต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่า หมุดหมายระยะปลายทางนะครับ ความสำเร็จกับความรักเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะครับ ค่อยๆดีขึ้นในช่วงปลายๆเดือนกรกฎาคมจนไปถึงใน เดือนสิงหานะครับ ต้นเดือนสิงหาดาวคู่ครองจะโคจรออกไปอยู่ในเรือนสุภะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาและการเติบโตที่ดีกว่าเดิม ตอนนี้ก็อาจจะดูนิ่งๆทรงๆไปสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องเป็น long distance relationship นะครับ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นระยะห่างหรือความไกลกันสักพักหนึ่งก็อาจจะต้องให้เวลา แต่ว่ายังไงคุณก็ยังมีแรงดึงดูดมี passion กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีแรงปรารถนาต่อเขาคนนั้นได้ดีอยู่เช่นกันนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆมีโอกาสของการลงตัวและก็กลับมาคืนดีกันได้สำหรับใครที่อาจจะเงียบห่างหายไป ก็จะอาจจะคืนดีแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามากับในชีวิตของคุณในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมต่อในช่วงของต้นเดือน สิงหาคม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ